น้องแพนเตอร์ ลูกชายของพลอยปีเตอร์ เล่นละครครั้งแรกในชีวิตเพื่อหาเงินช่วยคุณแม่ค่ะ หลายคนคงจำกันได้อย่างดีนะคะสำหรับข่าวของปีเตอร์คอปที่ได้เลิกรากับอดีตภรรยาอย่างพลอยพลอยพันธ์หลังจากทั้งคู่ได้เข้าพิธีแต่งงานกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีลูกชายด้วยกันสองคนค่ะ ได้แก่น้องแพนเตอร์และน้องภูมาซึ่งถ้าเราจำกันได้ดีครั้งหนึ่งสาวพลอยเธอเคยออกมาประกาศตามหาตัวหนุ่มปีเตอร์กลางโซเชียลให้กลับมาบ้าน แต่ทางด้านหนุ่มปีเตอร์เองก็ยังเงียบหาย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องเป็นราว Talk of the Town อยู่ขณะหนึ่งเลยล่ะค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าหากใครติดตามอินสตาแกรมของสาวพลอยก็จะทราบดีล่ะค่ะว่าเธอมักจะออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับลูกชายบ่อยครั้ง ล่าสุดทางด้านลูกชายอย่างน้องแพนเตอร์ได้ไปรับเล่นละครหาเงินช่วยคุณแม่แล้วล่ะค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าใช้แววความหล่อและเป็นพระเอกตั้งแต่น้อยเลย ลองมาชมภาพความน่ารักของครอบครัวนี้เลยค่ะ